แถมทิชชู่มาด้วย
ว้ายสวยแน่นอน สวยแน่เลย
มาเอาใจลูกค้าเลยเห็นลูกค้าอยากดูเราเปิดให้
สวยแน่เลย
ลูกค้าอยากดูอยากเห็นเราเปิดให้โอ้โห
ว้าย
มาตัวแรกตัว
แล้วดูลาย
บลา
แรก
คือบระคือ
งานเก่างานเก่า
ปรา
ตกใจ
โอเคเดี๋ยวเริ่มโชว์งานกัน
ขอตะกร้าหน่อยค่ะ
อุ้ย
อะไรแอตตะวัน
เหมือนเห็นอะไร ฮะ ว่าไงจ๊ะน้องเมย์ มาดูรายการเสื้อยืดกันครับผม
ว้ายน่ารักมาก
KPV 201 ครับ
201A ค่ะ
บูนวมมีรีวิวไหมคะบูนวมรหัสไหนเอ่ย
ดูลาย ดูลายเขา
นี่ดูลวดลายเขาลูกค้า
สวยมาก
ไอ้มีกิลเด้นด้วย
มีกิลเด้นด้วยกิลเด้นมีออกนะจ๊ะลูกค้านะ ลูกค้าบอกว่ารับหมวก3กระสอบครับ OT 1เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือ5เดี๋ยวให้น้องดึงให้นะจ๊ะลูกค้า
ว้ายพี่ฟ้าสวยมาก
โอ้โหแล้วดูลวดลายเขา
สวยมาก
ยังไงยังไงน้องแพร
แม่เอ้ย
สวยมากอ่ะ
เปิ้ง สวยมาก
อุ้ยแล้วนี่อะไร
ไอ Uniqlo ค่ะ
Uniqlo ค่ะ
เนี่ยลูกค้า มีแต่งานทำราคาทั้งนั้นเลยนะ งานป้ายงานแบรนด์สามารถลุ้นได้บอกเลย ล่าสุดเราเปิดกันหน้าโกดังใช่ไหมป้ายนี้ ลวดลายออกเยอะมาก ใช่ไหมน้องปอส
จริงครับ ดีเลยนะ
นะ
ขอดูสักลูกได้ไหมครับ
อุ้ยอันนี้มันสวยจังเลย มันเป็นป้ายหรือเปล่าอันเนี้ย
สกินไม่มีหลุดเลยนะคะ
อุ้ย
สกินดีมาก
จริงสกินไม่เหนียวเลย
ซิมูเลตจ้ะลูกค้า ตนางานป้ายงานแบรนด์นะลูกค้านะสามารถลุ้นในกระสอบได้อัพทำราคาเพิ่มเติมได้
อุ้ยเนี่ยสกินแบบจึ้ง
จำนวนตัวแอดมินตีให้ประมาณ400บวกลบจ้ะลูกค้า
อุ้ยมีแมคโดนัลล์ด้วยค่ะ
หารให้หน่อยหารให้หน่อย
แมคโดนัลล์นะคะแม่
ฮะ 400ทหาร17หมดหรือยังคะ ตอนทหาร17โซเอาแล้วจ้ะลูกค้า4เอา
24 บาท
ตกตัวละ
ตกตัวละ 24 บาทค่ะ
24 บาทใช่ไหมน้องปอนน้องปอนปกติเสื้อยืดขายลงตลาดอัพราคายืนเลยเท่าไหร่
ยืนก็40แล้วเดี๋ยวนี้นะตัวตกตัว
<laughs>
ตัวนี้แตกนะ
อุ้ยไอสรันยู
ตัวนี้แตกนะ ไอซ์ลันยูครับ
แย่งกันโชว์แล้วล่าสุด
เป็นเสื้อแฟนคลับนะคะชาวด้อม
อย่า
นี่ค่ะดิสนีย์ค่ะดิสนีย์มี
อุ้ยตัวนี้สวยมาก
ดิสนีย์ค่
ป้ายนะแม่
ตัวนี้น่ารักมากน้อง
ะ
เออ
แพร
น่ารักค่ะ
นี่ดูข้างหลัง
เฮ้ยปอนนี่มันคือป้ายปะ
ยืนเลยปกติก็ประมาณ79 89 อย่างเงี้ยลูกค้าราคาตลาดเลยนะ
สวยอ่ะ
แต่น้องป๊อตขายออนไลน์อยู่บางตัวที่แบบเป็นป้ายเป็นงานแบรนด์ก็สามารถอัพราคาเพิ่มได้เนาะน้องป๊อตเนาะ
จริงครับช่วงนี้
เข้าไปดูไลฟ์เพื่อนเพื่อนบอกตัวนี้500อะเพ่จะอุดหนุนเพื่อนซะหน่อย500ครับเพ่
กดออกไลฟ์เลย <laughs> โอ้แต่เขาสามารถอัพราคาถึงขั้นนั้นได้จริงๆนะน้องแพร่
ใช คนเล่นก็คือเล่นเลยแม่
ใช่ ถ้าเกิดแบบรู้เรื่องงานป้ายงานลิขสิทธิ์งานแบรนด์หน่อยลูกค้าบอกเลยยังไงก็กำไร
วันพีซค่ะ
วันพ
วันพีชีค่ะ
ซ อุ้ยสวยมากอุ้ยมีงานมีป้ายไหม
มีค่ะ
ลูกค้าขออนุญาต
นี่ป้ายวันพีซเลย
อาจจะเกโรอยู่เมวะ ตอนลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
ไม่โดนหรอกเพราะว่าเราร้องหลบ
บอดี้เด็กตอนนี้หมดแล้วครับ
เนี่ย
บอดี้เด็กโซเอาแล้วนะ
พี่ฟ้าว่าไหมว่าผ้าเขาใหม่มากแล้วแบบสกินมัน
แล้วไซส์เขาดีมากเลย
เออ
ใช่แล้วไซส์
นะน้องแพร
เรา
ใหม่ไซส์ใหม่
เรานี่แล้วสกินมันเลิศอยู่นะ
อะไรนะครับ ลูกใหม่นะลูกค้านะทอทหาร01หากดูรีวิวแล้วยังไม่ถูกใจอยากเปิดเองอยากลุ้นเองลูกค้า ลูกใหม่ทอทหาร01แล้วดูสีขาว
อุ้ย หลังบ้านที่ยืนชมบอกว่าลูกนี้สวย
ใช่
สวยเนาะสวยเนาะอยู่อย่างเงี้ย
แล้วงานสวยจริงลูกค้าไม่จกตา
มาดูกันที่ข้างหน้าโกดังเลยว่ามันสวยจริงๆ
นี่ครับ
ปุนวมไม่ได้รีวิวค่ะ
บูนวมไม่ได้รีวิวนะจ๊ะลูกค้านะ
บูนวมไม่ได้รีวิวนะคะ
แล้วดูตัวนี้ เนี่ยลูกค้าอย่างที่บอกดูตัวที่น้องแพรถือสวยมาก
จริงเหรอคะมันเป็นป้ายป้าทำไมมันดูแบบไอ้นี่จังเลยอะ นี่น่ารักไหมคะลูกค้า สวยไหมคะ ลูกค้า อยากได้รหัส CF หรือยัง
แจ็คเก็ตยีนกันหนาวหมดหรือยังคะ จ้า
อุ้ยอันนี้เหมือนคุกกี้เสียงท้ายปะ
อุ้ยอันนี้อะไร
ปาเล่เลยนะ
ตืดตืดไม่ใช่
เพิ่งมาค่ะงานอะไรคะ
รีวิวเสื้อกีฬาไหมคะ ตอนนี้ยังจะไม่ได้รีวิวนะจ๊ะพี่ตัวนี้เป็นรายการเสื้อยืดผู้ชายครับผม
เฮ้ยเหมือนเขาพับมาให้เลยอ่ะ
ใช่ไหมพี่ฟ้าเหมือนทับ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 กันมาเลยแม่
ป้าย KWE ครับ ตัวนี้100 กิโล 9,900 บาทจ้ะลูกค้าต้นทุนตกตัวหนึ่งตัว24 บาท
แชมเปี้ยนค่ะ อันนี้ตัวแชมเปี้ยนเลยนะ
แจ็คเก็ตยีนกันหนาวหมดนะจ๊ะลูกค้านะ เนี่ยลูกค้าดูลวดลายเขา อุ้ยล็อตนี้ KWE เกือบทุกงานเลยเนาะมาค่อนข้างสะอาดเลย
ใช
ใช่
แล้วเหมือนเขาพับมาให้ด้วยนะเนี่ย
่
ใช่ อุ้ยปุย วันนี้มีเปิดงานเด็กไหมคะมีครับผมเดี๋ยวจะมีรายการ312 ใช่ไหมตัวสเวตเตอร์กางเกงเด็ก
คืออะไรอ่ะน่ารักจัง
น่ารักเนาะ
เออ น่ารักนะ
เนี่ยลูกค้าอุ้ยขออนุญาตแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตัวสีขาวโหโยนมาพร้อมกันเลยสองคน โชว์สีขาวพร้อมกันก่อนแป๊บหนึ่ง
มันน่ารักอ่ะ คืออะไร
เนี่ยลูกค้างานเขามาสะอาดจริงนะ ไม่จกตานะเฟอร์ตอนนี้หมดหรือยังเอ่ย
เฟอร์เทียมเหรอคะ เฟอร์เทียมหมด
ฟอร์เทียหมดแล้วค่ะ
ใช่ไหม
เฟอร์ตอนนี้หมดแล้วครับ
ใช่ W25B หมดแล้วเนาะแม่ ไม่ได้มาน้อยๆ แต่ก็หมด
นะ
อย่าเล่นกับระบบค่ะ
บอกเลยเมื่อเช้านี่ตอน11 โมงตรงเมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อเช้านัวมากลูกค้า
ตอนนี้สวยมาก
2 นาที งงมาก
ใช่ นั่งข้างๆกันคือจกตากันแล้วนะ
ใช่
แต่ลูกค้าดูลวดลายเขา
หุยพี่ฟ้ามันสวยว่ะ
สวยมากแต่
พี่ไพลินเอา 902ไหมพรมแฟชั่น1ลูกค่ะ พี่ไพลินพิมพ์ททหาร04 เข้ามาให้น้อง
แล้วหนูเห็นพี่ฟ้าหยิบมาแต่แบบ
ตัวนี้
อย่างเงี้ย
หน่อย
เป็นแบบเชียร์ลีดเดอร์นี่
ททหาร04ครับผม พี่มีนเฟอร์มีรีวิวไหมคะเฟอร์ตอนนี้สินค้าหมดครับพี่สินค้าโซเอาแล้วนะ
แบบ จึ้งอ่ะ เฮ้ยอันนี้มันอะไรไหมไม่ใช่หรอ
เฟอร์ตอนนี้โซเอาแล้วหูแล้วดูตัวนี้
หุยมันน่ารักเกินอ่ะคุณน้า
เบสบอลแขนหนังตอนนี้หมดแล้วจ้ะพี่ เบสบอลตอนนี้สินค้าโซเอาแล้วครับ
หุยดูอันนี้ดูแบบวินเทจวินเทจมาก
ดูมาคือยังไม่มีตัวเสียเลยนะเนี่ย
จริงนี่ค่ะมาแล้วแบรนด์ Outdoor ค่ะ
อ่ะงานมือสองอัดกระสอบลูกค้าไม่พูดถึงตำหนิไม่ได้
มันก็ต้องมี
ตำหนิ 1-15% แต่คร่าวๆตอนนี้คือเราโชว์มาเกินครึ่งกระสอบแล้วเรายังไม่ค่อยเห็นนะแต่ถ้าเกิดเจอตำหนิตรงไห่
ใช
นเดี๋ยวน้องขออนุญาตโชว์ให้ดู น้องขออนุญาตโชว์ตำหนิให้ดูเลยหูแล้วดูมัดย้อมตัวนี้
อุ้ย พี่วัน
แล้วดูมัดย้อมตัวนี้ลูกค้า
สวยอ่ะ
น้องแพรโชว์เลย
สวยมาก
นี่เป็นไง พี่ไพลินทหาร04ขอบคุณมากครับ
ตัวนี้ตำหนิก็จะเป็นแบบคอเหลืองมีนะคะ
ใช่
นี่
อย่างตัวนี้เป็น Uniqlo ค่ะเป็นสีพื้นนะแม่ Uniqlo
แต่คำนวณต้นทุนต่อตัวจำนวนตัวบวกลบบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มราคาลูกค้า
แต่ไซส์พอดี
อย่างที่บอกไปต้นทุนตกตัว24 บาทราคาตลาดตอนนี้ขายยืนๆก็ประมาณ79 89ลูกค้า ใครดูงานแบรนด์งานป้ายงานลิขสิทธิ์เป็นสามารถอัพราคาเพิ่มเติมได้อีกหลักร้อย 200ได้นะจ๊ะลูกค้านะ
อุ้ยเนี่ยอันเนี้ยสวยอ่ะ หนูเลิกพูดคำว่าสวยไม่ได้เลย
ใช่ ตั้งแต่หัวยันท้ายกระสอบลูกค้า
ใช่แล้วก็อาจจะมีติดเป็นภาษาแบบนี้ไปนิดหน่อยนะคะ
ไม่จกตานะเดี๋ยวหาว่าเราแบบอวยกระสอบเกินไปเดี๋ยวเราโชว์ตำหนิให้ดูด้วยอย่างที่น้องแจ้งไปเมื่อกี้เลย
ว้าย
ใช
ว้ายสวยม่าก
เราอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้
มันคืออะไรหรอ
อุ๊ย Uniqlo collab ดิสนีย์ ค่ะ
Uniqlo collab ดิสนีย์แตกหนึ่งค่ะ แต่จริงๆมันเป็นตัวที่สองเพราะหนูหยิบไปแล้วตัวหนึ่ง
เนี่ยลูกค้า ข่าวคือข่าวจั๊วนะงานค่อนข้างสะอาดเลย สะอาดเลยแหละรอบนี้
ไว้
อันนั้นอะไร
ป๊อตอันนี้ใช่ไหมอ่ะ เฮ้ย
โอเนวี่
อันนี้มันอะไรอ่ะ มันเป็นตัวอะไรนะเอลโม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  พี่ลอย เอลโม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 น่ารักมาก
ไหน หูน่ารักนะ
รหัส CF ลูกนี้ฟอฟัน2 2
รหัส CF กระสอบนี้นะจ๊ะลูกค้านะ รหัส CF กระสอบนี้ for fun 22จ้ะลูกค้า
เฮ้ยพี่นัทค่ะอุ้ย
KWE 201 for fun 22นะจ๊ะ
พูม่าแล้วก็ต่อด้วยพีนัทเลยแม่แบบจื้อ
จะได้งานทุกตัวที่น้องเพิ่งโชว์ไปเลยนี่ฮาเนสลูกค้า งานสวยๆจำๆแบบนี้เลย
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo มา
Uniqlo collab การ์ตูนนี่ก็ของหนูก็ Uniqlo เป็นสีขาวสีพื้น
งาน collab เยอะนะ
จริงมากงานแบรนด์ก็เยอะมากแบบงง
จริง
อันนี้อ่านว่าอะไร
อย่างวันพีตัวเมื่อกี้ก็ราคาหลัก200นะจ๊ะลูกค้านะ
เฮ้ย เบอร์เบอรี่
เบอร์เบอรี่ โชว์ป้ายใกล้ๆโชว์ป้ายใกล้ๆเลย
ว้าว
For Fun 22จ้ะลูกค้าลูกค้าจะได้กระสอบนี้ไปทั้งหมดเลย
มิโกะค่ะ
จะได้งานที่น้องโชว์ไปเลยนะจ๊ะลูกค้านะ พี่สุพรราคาเท่าไหร่คะตัวนี้ 9,900 บาทครับพี่งาน100กิโล งาน100กิโลนะจ๊ะพี่นะจำนวนตัวประมาณ400บวกลบประมาณต้นทุนตัวหนึ่งตกตัว24บาท ตัว24บาทเท่านั้นอย่างที่น้องแจ้งไป
Uniqlo ค่ะ
ราคาตลาดยืนตัว7989แล้วลูกค้า ดูงานแบรนด์เป็นงานป้ายงานลิขสิทธิ์เป็นสามารถอัพราคาเพิ่มเติมได้อีกหลักร้อยร้อย200 300ได้หมดเลย เกรดเหมาะสำหรับขึ้นห้างไหมเหมาะลูกค้าบอกเลยว่าแนะนำมาก แนะนำมากๆนะจ๊ะ แล้วก็เรื่องตำหนิลูกค้างานอัดกระสอบมือ2 1-15% แต่จากคร่าวๆที่น้องโชว์ไปตั้งแต่หัวกระสอบจนตอนนี้เกินครึ่งกระสอบไปแล้วเพิ่งเจอติดเหลืองไป2ตัว 3ตัว
ใช่
มีคอย้วยอีกหนึ่ง
GU ค่ะ
GU ครับผมน้องมอสถืออะไรเอ่ยตัวนั้นสวยจัง
GU
พี่นัทค่ะ
เป็นพีนัทค่ะอุ้ยของหนูก็พีนัทพี่ฟ้าแล้วชูพร้อมกันหนึ่งสาม
พี่ก็พี่นัท
สนใจกระสอบใหม่ครับกระสอบใหม่ราคาอะไรครับผม
Uniqlo ค่
อุ้ย
กระสอบใหม่ล่ะ CF ทอทหาร01ครับพี่
Golden Bear ค่ะ
โกลเด้นแบร์มาพี่หมีทองของเรา
ใครรับลูกรีวิวพิมพ์ for fun 22 นะค
ยูเดนนะคะ
ใช่ครับผมใครรับรีวิวพิมพ์
ะ
for fun 22นะจ๊ะพี่ส่วนใครอยากลุ้นเองอยากเปิดกระสอบใหม่ อะไรนะทอทหาร01ใช่ไหมจ๊ะสำหรับกระสอบใหม่ทอทหาร01ครับผม
อุ้ย Power Puff Girl ค่ะ เป็น
Power Puff Girl
ลิขสิทธิ์การ์ตูนของทางช่องด้วย นี่ป้ายคอ
สาวน้อยสมบูรณ์แบบ
3 คนรวมกันสารพัดของกุ๊กกิ๊ก
ทอทหาร01ขอบคุณมากครับพี่ ใกล้จะสิ้นปีแล้วใกล้จะสิ้นปีแล้วหางานลงตลาดกันเถอะ
อุ้ยเหมือนเขาพับมาเลยจริงๆนะนี่
ใช่เขาพับมาให้เลย
จริงๆนะนี่คุณแม่สวยมาก
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ CF งานของเราได้นะวันนี้นะเปิดจองป้าย KWE ขอให้ร่ำร่ำรวยๆขายดิบขายดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะจ๊ะลูกค้านะ
อย่าลืมโอนยอดนะคะ
ฮะ ตัดยอดทุกๆ3 ทุ่มนะจ๊ะลูกค้านะ
อุ้ยน่ารักมากค่ะ
อะไร พี่เบลตัวนี้ราคา 9,900 บาทครับพี่รหัส
อันนี้ออกยัง
KWE 201ครับผม
ออกยังกระสอบเนี้ย
เป็นรายการเสื้อยืดแขนสั้นชาย
ว้าย มาเวลค่ะ
น้ำหนัก100 กิโลมาเวลมาขอดูป้ายหน่อยพี่ขอดูป้ายหน่อย
มาเวลค่ะ
มาเวล ลูกค้า
อุ้ยพี่ฟ้าตัวนี้ก็น่ารักอ่ะ
พี่ฟ้าโชว์ไปแล้วเมื่อกี้ไง
ขออนุญาตครับผม
เอา
Marvel Comic ลูกค้าลิขสิทธิ์แท้ Marvel Comic ลิขสิทธิ์แท้ลูกค้าสามารถอัพราคาเพิ่มเติมได้แล้วแต่ใจเลย
แล้วแต่ใจใครจะทำก็ทำไปเลย
แล้วแต่ใจใครจะทำบอกเลยลูกค้าในกลุ่มนะปล่อยกันตัวหนึ่งตัวหลัก
เพราะว่ามัน
Uniqlo collab โปเก
200-300
ใช
มอนค่
่
โปเกมอนมา
ะ ใครสนใจลูกรีวิวนะคะ
เป็นไง
พิมพ์ for fun 22 มาได้เลยนะคะ
กางเกงสแล็กยังจะไม่ได้เปิดนะจ๊ะพี่พี่กระต่ายทอทหาร 16หมดหรือยังคะ
คิดถึงหนูละสิเพราะว่าไม่เจอหนูเยอะไม่เจอหนูหลายวันมาก
ทอทหาร 16ตอนนี้โซเอาแล้วครับพี่
หนูรู้ว่าลูกค้าคิดถึงหนูเพราะว่าไม่เจอหนูหลายวันจัด
นี่หลักเดือน
<laughs> ไม่เจอหนูนานจัดคิดถึงหนูละสิหนูรู้
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo ครับผม
คุณแม่ค่ะเอาดอ
เอาดอกก็มา
เอาดอมา เนี่ยลูกค้า งานสกรีนสวยๆสวยๆทั้งนั้นเลยโอ้ยอะไร
คุณพี่
อะไรยังไง
น่ะหนูไม่สบายต่อ <laughs> เควินคายค่ะ
เธอตะโกนเหมือนคนสบายดีเลยอ่ะ
CK จริงเหรอ
ตอนแรกทักไม่ได้ไอโชว์ตลอด
เจอได้ค่ะ
เนี่ยลูกค้า งานสีขาวสกรีนดำแบบนี้แล้วดูงานให้ดูงานใกล้ๆนะ จะหาว่าเราแบบเฮ้ยชูไกลๆอย่างนี้งานแตกด้านในหรือเปล่างานแตกใกล้ๆหรือเปล่าถึงชูไกลๆนี่ดูงานใกล้ๆเลย
Rolling Coaster เหรอ
งานสะอาดมากลูกค้า
Rolling Stone ค่ะ
Rolling Stone
Stone Stone เพื่อนบอก Stone
นี่ฟลูตมาลูกค้า แล้วดูงานสวยมาก
อันนี้แบรนด์ฮาวายปะ
แล้วงานเสื้อขาวสะอาดจริงลูกค้า
นี่แบรนด์ฮาวาย
ฮาวายมา งานเสื้อขาวสะอาดจริงหุ่นเขาเรียงมาให้แบบนี้เลยเนาะ
ว้า Uniqlo ค่ะตรงนี้เลยมาตรงนี้ตรงนี้เลยอยู่ในตรงนี้เลย
ใช่เขาเรียงมาให้เลย
Uniqlo โหดมาก
ฟลุตมาอีก
มาเวล
และตัวนี้ลูกค้าอะไรเอ่ยแชมเปี้ยนครับผม
ดิสนี
แชมเปี้ยนค่ะ
่
ดิสนีย์ แชมเปี้ยนครับ ประมาณนี้ลูกค้าประมาณนี้
ลูกนี้ออกยังคะแม่
ยังจ้ะ
ลูกรีวิวยังว่างนะ
อุ้ยไปฟูด
ใช่รีวิวยังว่างนะจ๊ะพี่รีวิวส่งฟรี
ไปฟูด
กระสอบรีวิวเราส่งให้ฟรีเลยกระสอบรีวิวรหัสนี้ใครอยากได้ลูกค้าฟอร์ฟัน22ราคา 9,900 บาท เสื้อยืดแขนสั้นชายน้ำหนัก100กิโลนะจ๊ะลูกค้าจำนวนตัวประมาณ400บวกลบโดยประมาณ
พิมพ์มาได้เลยพิมพ์มาได้เลยฟาฟัน่ 22ค่ะ
ใช ฟอร์ฟัน 22หรือว่าใครอยากได้ลูกใหม่ลูกค้าใครอยากลุ้นเองอยากเปิดเองทอทหาร01 ครับ
ป๊อต อันนี้เขาถ่ายเถอะ
ทอทหาร01ครับผม
เขาถ่าย
รีวิวยังว่างนะคะ
รีวิวว่างนะจ๊ะพี่นะส่งฟรีนะจ๊ะ
ส่งฟรีด้วยนะ
ส่งฟรีด้วยนะแม่ไม่เอาหรอมันสวยขนาดนี้มีแต่แบรนด์
ใช่แบรนด์เยอะเลยลูกค้า ลูกค้าจะได้ทุกตัวที่น้องเพิ่งโชว์ไปตะกี้เลยเพิ่งโชว์ไปเมื่อกี้เลย โอเคให้ดูงานในราวคร่าวๆ ขึ้นห้างได้ลงตลาดได้ไลฟ์สดได้หมดเลยลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าจะทำราคาเลย
สวยจึง
หรือดูขายเลยนะลูกค้านะแอดมินบอกไว้ก่อน
อุ้ยตัวนี้เป็นอะไรนะเบอร์เบอรี่
วันนี้วันที่เท่าไหร่ของเดือนธันวาเอ่ย
วันนี้วันที่20 ค่ะ
20 ค่ะ
วันนี้วันที่20แล้วลูกค้า
เฮ้ยวันที่20แล้ว
เราตอนนี้หาเสื้อผ้าเที่ยวกันแล้ว
ดีใจจัง
ใช
หาซื้อเสื้อ่ผ้าใส่เที่ยวปีใหม่กันแล้ว
อีก11วันเท่านั้น
ใช่บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนแอดมินก็ไปขายเองเยอะเลยตอนนี้ โอเคเดี๋ยวงานต่อไปพาไปดูงานเด็กกันดีกว่า พาไปดูงานเด็กกันดีกว่ามีใครรองานเด็กอยู่ไหมเอ่ย